สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง อัชราพาเพลินนะคะ มื้อนี้เรามาลำอยู่ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัด นครพนม มีโอกาสได้มา สักการะไหว้องค์พระธาตุพนม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปไหว้ พระธาตุพนม ว้าว มื้อนี้มีโอกาสมาลำที่ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ไปกดเงินก่อน
ลงไปตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ พระธาตุพนมค่ะ แต่ว่า คนหลาย สิย่างตำพระอีกแล้ว นางเอกสาวนุ่มนิ่มกนกวรรณค่ะ เดินวน3รอบ พระธาตุพนม
วางรองเท้าที่จับ ที่วางรองเท้า
สวัสดีค่ะมื้อนี้ลำอยู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม 12 องศา
ฮะ
หนาวแห้งเด้อหนาวแห้ง
เขาเราไปต่างประเทศ
หนาวบ่ อันนี้ อาจารย์ยาว
Y2K ด้วย
ซุปเปอร์ยาวโอ้ จะมาไหว้ทูเคเถอะ หน้าคือเช่ไหว้นี่ หน้าคือเช่ไหว้รอเลื่อน
เก็บร้านแล้วบอกโอ้แล้วนี่นั่งทอดไข่มาหิวเข่าวไหม
อย่าง
เก็บร้านแล้วบอก
เก็บแล้ว
ย่านคนกินย่านคนมาซื้อ
ย่านคนได้ซื้อเนาะ
ย่านคนซื้อเนาะเก็บรัดรุ่นเลยเว้ย
หนาวมาก
หนาวมากมาย อาจารย์ซุปเปอร์ยาว
เออ
<laughs>
พี่น้องพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคน
ยังกับเป็นอันนั่นเนาะ
มนต์รักลูกทุ่งร้องเพลงมนต์รักลูกทุ่งเลย
หอมเอ่ยหอม
ยังก่อนหอมดอกกระถิน
หอมดอกกระถิน รวยละลินเข้ากิน
ตาตีตีก็ดี
ของฟ้า
<laughs> หนาวคักหนาวเนี่ย
โอ้ยตั้งแต่ล่ำมาผมก็หนาวครับปานนี้
เนาะ
บ่เคยหนาวครับปานนี้จักเทื่อ
12 องศาพะนะ
ไปอยู่เมืองเลยกับพ่อหนาว
ไปอยู่ไปล่ำอยู่เลยก็บ่หนาว
เมืองเลยกับพ่อหนาวซ้ำนี่ไหม
บ่หนาวอันนี้หนาวจนสะบั้นดิ
เมื่อคืนนี่หนาวเมื่อคืนหนาว
มันคือหนาวกว่านี้อีกติ
ว่า
มันคือหนาวกว่านี้อีกวะนะ
หนาว
เมื่อคืนนี่
มันว่า
ตีกันเมื่อคืนนี่ข้ามบุญตีกันเมื่อคืนนี่
อ๋ออยู่นี่
เมื่อคืนวานนี่
หมอลำจักคืนนี่
วันที่25 วันที่
บ่อยู่รอๆกัน
เด้
24น่ะตีกัน
โอ้
มื่ออื่นนี่อยู่ข้ามบุญอยู่ กุสุมานมื่ออื่นนี่เมื่อนี่แหละ กุสุมาน งานโศก
หนาวบ่
ฮะ
หนาวบ่ตาม
สวัสดีค่ะ พระเอกจุ๋ยหนาวไหม
ไล่บอลเนี่ย
มาเป็นวิดีโออัดวิดีโอยูทูบเบอร์
ตอนนี้ประมาณ10 องศานะครับ
ตอนนี้เหรอ
ที่นครพนม
อำเภอธาตุพนมเนาะ
แมนครับ
หนาวบ่
ติดน้ำโขงนะครับก็โอ้
หนาวบ่
จนมืดแบบบ่รู้สึกอย่างครับ
แมนบ่ โหดบ่
อุ้ยความตื่นของเจ้าของมันคือเหลือซ้ำนี่เนาะตอนเดียว
ตี
จนมาบอกกับแม่เป่า
ใส่
แม่ของหนูเหลือแค่นี้เมื่อกี้
บ่เสียเอามา บ่เสียเอามาเบิ่ง
ไม่เชื่อถามแม่เลย
ทำไมมันเหลือแค่นี้ตกใจ ลูกคนตกใจจูจะควัง
บ่เสียข่อยบ่เสียดิ บ่ บ่เสีย บ่เสียเด้ต้องเบิ่ง
ยัง
ยูทูบเบอร์
เปิดออกมา เปิดออกมา
ยื้อบ่
บ่เหนือ
ได้อีกกี่งาน
หนาวสิบ่เหนือ
ได้อีกกี่งาน
ได้อีก ถึงสงกรานต์เลย
เข้าสงกรานต์พะนะ นี่ซูเปอร์
น้องนวลล่ะ
น้องนน
น้องนนท์ของพี่วาด
ที่รักจ๋านะจ๊ะ
โอ้ย
จ้าที่รักจ๋า
หนาวไหมพระเอกนนท์
ที่สุดครับหนาวจนแบบว่าค่อนออกปากบ่เป็น
ที่สุด
ไปเปื้อนอะไรมา
ค่อนนะ อุ้ย
<laughs> เอาพ่นฟันดาบดิ
บอ
นางเอาเงินบ่
อ๋อรู้แล้วโต๊ะ ที่ว่าโต๊ะดำข้างหน้ามันโดนหมอกมันมีน้ำ
หมอกมันลง แล้วฝุ่นมันเยอะวันนี้น่ะ
อาจารย์ที่รักจ๋า
หนาวมากหนาวมากเลย
ผู้นี่ควันออกปากผู้นี่ควันออกปากแต่ผู้นี่แขวออกปาก แต่ผู้นี่แขวออกปาก
<laughs> แกงกันตลอดเลยขอบคุณน้องนนท์น้องจุยนะคะ นี่ขอบคุณน้องเป้าด้วยค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ หนาวมากเลย
เอาจบจังมือได้
จบมันนี่ วันนี้สิล่ำจบ
จบยัง
ล่ำจบยังเลยมันนี่
เอาแท้จี
เอาแท้
ข่อยล่า
จบแล้วจบแล้วชีวิตนี่จบแล้ว
ข่อยล่าเด้อ
ไปปิดฉากน้ำเขาเจ้า จบปิดฉาก
ไป
เอาจบจากมือเนี่ยผมอยากเห็นฉากจบเพื่อน
อันนี้มือเบสสุดหล่อ
เอายาสูบ
ครับครับ
ว่าอะไรเจอ
วันนี้
สิรู้ว่าดี
โอ้
ครับ
โอเค
ว่าไล่สดว่าแม่นไล่สดตัวนี้
อันนี้อาจารย์ อะไรมันเป็นอันของเล่นด้วยล่ะ อันนี้อาจารย์โจ
ว่าแม่นไล่สดว่าแม่นไล่สดตัวนี้
บอแมน
ไล่อิหยัง
อัดยูทูบเบอร์
อัชราภา
ค่ะพี่น้องฝากติดตาม กดไลค์กด subscribe ช่องอัชราพาเพลินด้วยนะคะ ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยแชร์ในเด้อ